วันนี้มาพูดถึงวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร อืมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจ้างคนหรือไม่จ้างคน การจ้างคนหรือไม่จ้างคน นะครับ ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้เนื่องจากเศรษฐกิจเป็นไม่ดี คนก็ส่วนใหญ่ก็จะพยายาม ผู้บริหารเจ้าของส่วนใหญ่ก็จะพยายามลดคนลง คือไม่จ้างคนเพิ่ม แต่ทุกคนจำไว้เลยนะครับ งานจะเดินเมื่อมีคน ถ้าคนมันน้อยลงปั๊บ มันน้อยกว่างานเนี่ย งานมันจะไม่เดิน ถ้าคนมากกว่างานเราก็ไม่แนะนำ เพราะฉะนั้นคนมันต้องสมดุลกับงาน หรืออาจจะมากกว่า อาจจะมากกว่างานนิดนิด นิดเดียว นะครับ ให้จำไว้เลยว่า ถ้าเราอยากให้เกิดงานเราต้องจ้างคน ถ้าเรามัวแต่จะประหยัด มันจะไม่ได้งาน แล้วมันจะไม่เกิดรายได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ฝากให้ทางผู้บริหารนะครับ เจ้าของเนี่ยลองคิดเรื่องนี้ให้ดี นะครับ แต่เราต้องไม่จ้างคนให้มากกว่างานเท่านั้นเอง นะครับ และจำไว้ก่อนเลยว่าหลักการในข้อหนึ่งที่ต้องจำไว้ก่อนก็คือว่าถ้ามันไม่มีคนงานมันก็ไม่เกิด ให้จำตรงนี้ นะครับฉะนั้นเราลองมายกตัวอย่างกันนะครับ ในธุรกิจเล็กๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เขาจะใช้คนน้อยมาก แล้วพยายามทำไมครับ เบียดบัง ก็คือให้หนึ่งคนน่ะมีหน้าที่ในหลายๆอย่างเยอะ ที่เราก็มานั่งดูประสิทธิภาพ ถ้าเราเพิ่มอีกสักคนน่ะจะดีไหมเนี่ยคำถาม แน่นอนมันต้องเกิดค่าใช้จ่าย แต่ค่าใช้จ่ายอันนั้นมันคุ้มไหม นะครับ กับรายได้ที่มันจะเกิดขึ้น ถ้ารายได้ที่มากกว่าค่าจ้างเงินขอให้คุณลงทุน ให้ใช้หลักคิดการคิดตรงนี้ นะครับ ถ้ารายได้ที่จะหาได้จากพนักงานที่เพิ่มขึ้น นะครับ แล้วเมื่อเราเทียบแล้วมากกว่าเงินเดือนที่เราต้องจ่ายเขากรุณาลงทุนอ่า นะครับ อีกเคสหนึ่ง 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 บางบริษัทเล็กๆเนี่ยนะครับ จะมีเจ้าของอยู่คนเดียวเลยทำงานเลย ทำงานคนเดียวเลย อาจจะทำงานสามีภรรยาก็ได้แค่นี้เอง แต่คุณเชื่อไหม ถ้าคุณจ้างพนักงานขึ้นมาอีกคนหนึ่ง นะครับ เขาจะช่วยคุณทำงานได้เยอะ เช่นคุณจ้างคนที่เขาเก่งเรื่องของ อ่าการทำสื่อโซเชียลนะครับ บางทีรายได้เนี่ยโอ้โหอีกเยอะเลยนะที่คุณจะได้ แต่เชื่อไหมครับ ผมเจอ เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่ ก็คือเจ้าของจะทำงานคนเดียว และไม่จ้างคนเพิ่ม คุณคิดดูนะ คุณจะลางานก็ไม่ได้ คุณจะหยุดไปเที่ยวก็ไม่ได้ นะครับ ตราบใดที่คุณต้องตอบ ตอบแชทให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นหมายความว่าลงทุนเถอะครับ แต่การลงทุนนั้นขอให้คุ้มค่า อ่า นะครับ จะคุ้มค่ายังไง ไม่เข้าใจยังไง มาปรึกษากันนะครับ สวัสดีครับ